ปิดท้ายพี่บอร์นมัธกับเวสต์แฮม ทีมที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ทั้งคู่ แต่บอร์นมัธในบ้านโคตรแข็ง นะครับ ตัวหลักๆ ไม่ว่าจะเป็นอองตวนเซมันโยจัสตินไคเวิร์ดหลุยเตนิสเซราออสตาร่าหรือว่าจะเป็นเอวานิสันพร้อมลงกันครบครับ ส่วนเวสต์แฮมนัดล่าสุดชนะวูฟแฮมตันมา 2-1 นะครับ ส่วนมิเชลอันโตนิโอเนี่ยก็ ให้กำลังใจแล้วกัน คาดว่าอาจจะต้องเลิกเล่นเลยนะครับ
ใช่
ส่วนโลเปเตกียังเก้าอี้ร้อนทุกสัปดาห์ครับ คู่นี้ปิดท้ายสัปดาห์นี้ พี่เม้งมองว่าจะออกมาเป็นแบบไหนครับ
โอ้โหผมเห็นบอลหมัดเล่นในบ้านแล้วคู่นี้ตัดสินใจไม่ยากเลย
ครับ
ผมว่าชนะเวสต์แฮมได้
อืม
ครบเครื่องนะแต่ไม่ได้หมายความว่าทีมเขาดีมากนะครบเครื่องเนี่ยมีความสดมีลูกหนักมีลูกเชิงมีลูกความสามารถเฉพาะตัวใช่ไหมไอ้พวกจัสตินไคเวิร์ดแล้วก็เอวานิวสันพวกเนี้ย
อืม ครับ มันมีเชิงนะ
พวกนี้มันเผลอไม่ได้นะ
เอวานิลสันเห็นบอกมาแรกๆมีแต่คนบ่นว่าช้าช้าช้าเนี่ย
มันฉลาดนะเอวานิวสันเนี่ย เหลี่ยมบอลเนี่ยเหลี่ยมบอลดีมากคือจังหวะในเขตโทษเนี่ย
มันเข้าฮอตได้ตลอดนะ ครับ
คุณเข้ามาสุ่มสี่สุ่มห้าถ้ามันคล่อมบอลได้แล้วเนี่ยจุดโทษตลอด แล้วมันไวเดี๋ยวมันไปแย่งจากเท้าผู้รักษาประตูก็มีอะไรก็มีเนี่ย
ครับ
คือไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้ผมถึงบอกไงว่า มันติดตัวตั้งแต่เด็กนะฟุตบอลเนี่ยไอ้ศูนย์หน้ามันต้องมีตรงนี้นะ
อืม ครับ ถูกต้องครับ
ไม่ใช่ มึงรอยิงอย่างเดียวหรือ พอฟุตบอลห่างตัวหรือฟุตบอลอยู่ที่คู่ต่อสู้มึงไม่ไล่ละ
ใช้คำว่าถ้าภาษาฝรั่งก็ off the ball คุณไม่มีบอลคุณต้องหาพื้นที่นะ
เออแล้วไม่แล้วมันเจ้าเล่ห์มันเล่ห์เหลี่ยมเยอะมันเข้าไปปุ๊บมันรู้แล้วเขาเสียเปรียบเนี่ยมันเข้าไปแย่งปุ๊บมันรีบครองบอลเลยขาเดียวก็พอเนี่ยคล่อมไว้เนี่ยพอมาเตะโดนหรือชนก็จุดโทษดิ
ครับ อืม ครับ อ่า
คือผมเห็นมันเล่นหลายทีแล้ว
เป็น
ใช้ได้นะเอวานิวสันเนี่ยเออมันอาจจะเล็กไปหน่อยแต่ว่ามันฉลาดฉลาดเล่น
ไอ้นี่เป็นงาน อืมอันนี้คือบราซิลอีกหนึ่งคน
นี่ไงมันมีความเป็นบราซิลไง
เนี่ยคือบราซิล ครับ
ทีนี้ว่าระยะยาวมันจะดีขนาดไหนต้องดูอีกที
โอ้แต่ซื้อมาแพงนะ 40 ล้านปอนด์เหมือนกันนะตัวนี้นะ
ถือว่าแพงนะระดับบอลมาซื้อนักบอล40
โอ้
ล้านเนี่ย
ไม่ธรรมดา
อืม
อ่ะแล้วเวสต์แฮมอะพี่
เวสต์แฮม
โบเว่นฮอตนะนัดที่แล้วยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งนะ
ศูนย์หน้าไม่มีอ่ะ
หนักเลยเรื่องเนี้ย
ใช่ไหม
นิคลาส ฟูลคุกก็ยังไม่ได้
ไม่ได้อ่ะมันฟูลคุกเนี่ยมันประกบง่ายอ่ะความเร็วมันไม่มี
ลงสักทีอ่ะ
ลูกกลางอากาศถ้าโยนไม่แม่นจริงมันก็หม่งไม่ได้นะ
อ่า
มันไม่ใช่สายหม่งแบบจ๋าๆนะ
แม้จะสูงใหญ่
เก็บบอลครองบอลก็ไม่ใช่
ครับ
ผมยังงงมากเลยซื้อมาได้ไงเนี่ย
ไม่รู้ใครเป็นเอเจนต์นะ
ใช่ไหมในอังกฤษแม่ง แบบนี้เยอะแยะเลยนะ
โอ้หาได้คิดวิดวูดยังดีกว่า
พูดตรงอ่ะ
ถูกไหม
<laughs> พูดตรงๆอ่ะ
ถ้าเอาเวสต์แฮมเนี่ยผมว่าคริสวูดเหมาะ ถ้าก่อนที่มันจะหาทีมไม่ได้ก่อนอยู่ฟอเรสต์อ่ะ
คือถ้าเวสต์แฮมชอบศูนย์หน้าแบบเนี้ยคริสวูดหรือว่าในอังกฤษผมว่ามีหลายตัว
คาบูเลวินก็พอกันนะ
มีหลายตัว
เผลอๆดีกว่าด้วย
คือมองว่าบอลหมัดเนี่ยในบ้านดีแล้วก็องค์ประกอบโดยรวมดีกว่า
ครับ อืม
เวสต์แฮมเอาแน่ไม่ได้
อันนี้ผมอีก fact หนึ่งที่ส่วนตัวนะพี่
อืม
บอล Monday Night มันชอบมีเซอร์ไพรส์
เอาเหรอ
เออ
อ๋อเวสต์แฮมจะมีแต้มเหรอ
ไปถาม มามองพี่นะผมพี่เกี่ยวไหม
อ๋อ มันบางทีมันก็ชวนให้คิดแต่บางทีมันก็ ไม่รู้จะมองยังไงดีวะเพราะว่า เราเห็นบอลหมัดเล่นหลายหลายนัดแล้วอะ
มันดุดันจริงๆครับ
มันชนะทั้ง อาร์เซนอลแมนซิตี้
อืม มันเก็บทีมใหญ่หมดอะแต่มันแพ้ปี้
แพ้ลิเวอร์พูลฮะ
<laughs> เออนะฮะอ่ะก็มองพี่เม้งมองว่าไม่น่าผิดพลาดนะบอลหมัดในบ้าน 3แต้ม
ก็ชนะก็เฉือนแบบสนุกสนาน
อืม อ่ะโอเคนะฮะ